บทที่เจ็ดบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามเมสุตังเอกังสมัย,ยังพระควาสักเกสุวิหะวิหะรติกะปิละวัตถุสมิงมหาวเนะมหาตาพิขุสังเคสะสุทิงปจ,จัมมันเตหิพิขุสะเตหิส,ะสะภะหาเวหาวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกาธาตุหิ เทว,วตาเยปุยเยนะสันนิปฏิตาหุนติพัควันตังทัศนายที่ขู่สาากักขจัาถาโขจตุยนังจตุนนังสุทาวาสกายิกานังเทว,วนังเอตัทธะโหสิอะยังโขพัควาสกเกจุสุวิหะปติ กะปีลาวัตถุสมินมหาวะเนมหาตาพิขุสังเคนะสัตถิงปัญจมัาเตหิพิขุสะเตหิส,สัมเพสัพเพเหวะอรหันเตหิทาสาสหิจะโลกาทาตูหิเทวตายาปวีนะสันนิปติตาโหติพระวันตังทัศนายะ ขิุสังฆะยัน,นูนะมายัมปิเยนะพะควาเตนุปะสังกะมยามะอุปสังกามิตาวาพะควะโตสานิเกปัจเจกะคาถาภาเสยามาติอัฏฐโคตาเทวตาเสยยาทาปีมานะมะพระวาปุโรปุริโสสัมมันชิตังวา พาหังปาสปาศรายะปาปาิตังวาพาหังสมิเสยยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอัตระหิตาพระเขาวะโตปุระโตปาตุราหังสุอัทาโขตาเทวตา,วตาพาว,วันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัธาสุ เอกมันตังคิตาขขเอกาเทวตาพระคขาวะโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสัม,มโยปะวะนัสมงิงเทวากายาสมาคตาอาคันตมหะอิมังธรรม,มะสะมะยังทักขิตาเยวะอปะราชิตังสังคันติอะคะโข อะปาระอปาระเทวตาระคาวโตสันติเกอีมังคาทังอะาสิรันตะพิขาวสุมาสมาทะยังสุจิตตังอัตโนอุชุกัมะกังสุสารทีวะเนยตานิคะเหตตวาอินริยานิรักขันติ ปฏิปาติอธากโอัอปราเทวตาพระคาวาโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเซตวาคีรังเจตวาปาลิขังอิทคะคีรังโอหันจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักคูมตาสุทันตาสุสูนาคาติอธาโค อภาราเทวตาพระคะวะโตสันติเกอิมังอาคาทังอภาสิเยเกจิอทังสารนังขตาเสะเตจามัสันติอภปยยะภูมิปหายะหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริภูเทสันติตีสันติตีพะคาวาโขพระคาวะอ่ะ พิคอูอามันตตตเตสิเยปุยเยนะพิคเขทเวทัส,สุขโลกะทาตุสุขเทว,วตาสันนิปะติตาโหติภาขาภาทาขะตังนัสนายาพิคูสังข้าจาับเยปิเตพิคเเวอเหสมอาติมะอาติตมะานังอรหัตโตสมัมมาสัมพุทธ,ธาเตสัมปิพระวันตานังเอตะ ประมาเยวะเทวตาสันิปติตาอเะสุงเสยยะทาปิดไมหังอัตาราหิเตเยปิเตพิกเวพระวิสันติอะนาขะตะมัทธนังอริอาระหันโตสัมมาสัมพุทธาเตปิเตสัมปิพระวาตานังเอตรมาเย,เยวะเทวตาสันนิปติตา เพราวะว่าสันติเสย,ยะทาปิไมหังอาตาะระหิอาจิกิสาเมพิคเวเทวกายานังนามิกิตติสามิพิคเวเทวกายานังนามามนิเทสิสามิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถา าสาถุกังมานาสิกรโรโท่าาสิสส,สสามิติเอวัมพัตเตติโเตพิคูพระควะโตสปัจจสโสสุงพระควาเอตัทหาว,วจะจัสีโลกามะสีโลกามานุกัตสามิยัตถ กุมมาตะาคาสิตาเยสิตาคาริคิริคำพรังปะหิตตาสัมห,หิตาปุถุสีหาวะลัตรินาโสมะหังสาภิกสัมปูโนโทโมทาตะมะนาสาพุทธาวิปสัสสนะมะนาวิลา พิโยปัจจะสะเตตยตวาวะเนกปิกาปิละวัฏเวตะโตอามัญญติสัทธาสาวเกสารเนศสาสเนระไตเทว,วากายาอภักิตกันตาเตวิชานาถะพิขโวเตจะอาตปะมะกะลุงสุตวาพุทธะสาสนังเตสัมปาตุ พร,ระหุยานังอมน,นุสานะทัศนังอปเปเกจตะมะทักขุงอหัรส,ส,สัทังสัตตรีสตังเอเกสหัสสานางอมนุสานะมัทักสุงอปเปเกนันตะมันทักขุงที่สาสัพพาพุทธาอาหังตันจะสัพพัง อภินยายะอาวัคขิตวานะจักขุม,มาตะโตอามันยะอามันตะยะตะยิสัทถาสาวะเกส,ร,สเระเนรเตเววกายะอภิกันตาเตวิชานะถะพิขโวเยโวหังกิตะยิสามิขิราหิอนุปุภะโสะตะสาตะสะหัสสาวะ ยักขาคุมมากาปีละกาปีละวัถาวาอิติมันโตชุ่มมันโตว,วัฒนาวันโตยัสสิโนโมทน,มานาอภิกรรมูพี่ขูนางสามิติงว่านางฉะ,ะหัสสาเหมะวตายักขานานัตตะวานินโนอิติมันโตชุ่มมันโตว,วัฒนาวันโตยัสสิโนโมทนาอภิกรรมูพิขุนางสาสิติสามิติงว่านางสาตาขิรา ติสะหัตสายขานันติวัติโนอิธิมันโตชุมมันโตวัฒนะวันโตยสัสิโนโมทามานะอภิการมูพิขุมนางสามิติงว่านางอิเจเตโสระสัสะหัตสายขาอนันตาวัติโนอิธิมันโตชุ่มมันโตวัฒนะวันโตยสัสิโมโมทามานะอภิกรมูพิขุนางสามิติงว่านางเวสา วิตาปัจจายขานานัตตะวณิโนอิทิมโตชุมมันโตวัฒนาวันโตยะสสินโนโมทมานาอภิกรมงพิคุณนางสามิติงวะนางกุมพิโรราชาขะหิตกาหิโกเวปุลัสะนิเวสะนางพินโยนางสะตะสะหัดสังยขานงางปะริปายิรุปาสติกุมพิโรราชาขะ หิโกโยโสปา,าสามิติงวะนังปุริมัจจะทิสังราชาทะตะรัตโถปะสาสติคัมคันทมพานังอาธิปติมหาราชายาสันสีโนปุตตาปิตัสสะพระหโรอิทนาโมอิทนามามหาพลาอิทิมันโตอุชุมันโต วัฒนวันโตยาศาสีนงมทนมานาอภิกามุงพิ่ขุนัางสามิติงว่านังทัาขีนจะีิสังราชาวิรุณโหตบภาษาสติกุมภาพานังมาธิมา,มาอาธิปฏิมหาราชายัสสิโสบุตาปิตัสสะพระหาโวอิทันามามหาพลา ิทิมโตชุ่มันโตวัวนตวทนาวันโตยาัสาสิโมโนโมทะมานาพิกามูงพิคุนนังสามิติงว่านังปัชิมันจากที่สังราชาวิรูปโขภาษา,ส,า,า,าสิตาภาษาสตาสตินาคานังอธิปติมหาราชายัสสิโสอุตตาปิตะพระหาโวบินทะนามามหาพลา อิทีิมันโตอุชุมมันโตว,วัฒนาวันโตยัสสิโนโมทนาอภิกรมูพี่คูนางสามิติงว่านางอุตรันจะที่สาราชากุเวโรตปะสาสติยักขานางอธิปฏิมหาราชายัสสีโสปุตตาปิตัสสะพาาโวอิทธนามามหาพลาอิทธิมันโตอุชุมมันโตวัฒนาวันโตยัสสิโมโมทนาโมทมานา อภิกรมูพี่คูนางสามิติงว่านางปุริมาทิสังทาตาริโถท่าขีเนนะวิรุหะโกปัชิเมนะวิรูปขโุเวโรอุตตารังทิสังจักตโรเตมหาราชาสม,มันตาจักปุโรทิสาทันทันจะกมา,าอทาทังสุวะเนกาปิละวัฒเวเตสังมหา มายาวิโนทาสาอาคูวัจ,จนิกาชะท,ทามายาคุเกนทุกเวเกนทุกวิภูจาวิภูโตาสหจันทนโนกามมาสวยโทจะกินุมันทุนิมันทุจาปะะัฏนาโทโอปะมัตโยจาเทวสูโตาจะมาตะลิจิตตเนสโสจิตจะ จิตตะเนโนจะคันทัโพนะโลราชาชชโนสะโพอาคูปัจะสิ้นโผเจวะติมพลูสุริยังวัชสาเอเตจันเนจราชาโนคันธรรมภาสหราชุพิโมทมานาอภิกามุงพิขุนังสามิติงว่านัง อาทาโคนภะสานาคาเวสาลาสหตัชกากรรมพรัตสตราอาโคปายาคาชาหยาติพิยามุนาอัทะ,ะรัฐาจะอาโคนาคายะสัมสีโนเอราวันโนจัมมานาคโคโสปาคา สามิติงวนังเยนาคราเชิสาหสารหรันติทิพาทิชาปัขีวิสุทธจักขูเวหายะสาเตวนณามัตวนณามัตน,นะปัตตาจิตตาสุปันนาอิติเตสะนามังอภะยันตธานาคราชาณะ,ะมาสิสุปันนา เคมะมะกาสิพุทโธสันหัสันหะหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปันนาสรณะมะกังสุพุทธังชีวาชิตาวะชิรหัตเทนะสามุทังอสุราสิตาปาตโรวาสวัตเสเตอภิมันโต ยสัสิโนกาละกัญชากาหาพิสมาอสุราธานะเวลสาเอปเวปจิตติสุจิตจติจะปะหาราโทนณะมูจีสหัสตันจะพลิปุตพาลิปุตตา,างเสเพวโรจะนามาตา สันในกิตาวาพะลิงเสนังราหุพระขาทะมุปาขะมุงสามะโยธานิพันต์เทพิคุนางสามิติงวะนางอาโปจะเทวะปะทะวีจแตเตโชวาโยจะธพามะคุงวารุนาวารุนาเทวะ โสโมจะยะสาสหะเมตาการุนากายิกาอาคูเทวายะสันสิโนทะเศเตาาทะสัากายาสัพเพนานันตะวัณนิโนอิทิมันโตชุมันโตวัฒนาวันโตยะสัสสีโมโมทะมานาอภิกรรมูพิกุนางสามิติงวะนางเวทูจะเทวาสาหะลีจอสสามาจะทุเวยะมา จันทสูปะนิสาเทวาจันทมาคูปุรักิตาสุริยันสูปะนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักคิตานักขตานิปุริกขตาวาอาคูวัดอาคูมันทะวะลาหากาวาสูนังวาสะโวเสโทสักโกปาคะปุริก ท้าเสเตท่าสะทากายาสเพนานันตะวันนีโนอิทิมันโตชุม,มันโตวัฒนาวันโตยะาสสาีโนโมทม่ามนาพิกโมภพ,พิกูนางสามิติงวานังอาทาโคสหโพเทวาชาลามัตคิชารามัตคิสีขาปิวะอรัญจากาจะโรชาจะอุปมาบุพะนิพานิโส วารุนาสหาธรรมมาจากุจจจุตาจากอเนชากาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสะวะเนสิโนทะเสเตทะสะถากายาสเพมานันตะนวัดนิโนอิทิมันโตชุมันโตว,วัฒนาวันโตยะสั์สิโน โมทัมานาอภิกามูพิกุณนังสามิติงว่านังสามานา,าม,มหาสามานามานุสามานุสุตามาทิคาปะทูศิกาอาคอาคูมั่นโนปะทูสิกาอาทาคูหาระโยเทวาเวยจะโลหิตวาสินโนปาราคา มหาปาราคาอาคูเทวะยะสัสิโนทะาเสเตทะสะถากายาสาเพนานันตะวัดนิโนอิทิมันโตชุติมันโตว,วัฒนนิโนวัฒนวันโตเนศสิโนโมทะมานาอคิกามูที่คุณนางสามิติงว่านางสุกามารุหามารุมหาอารุนาอาคู เวละนัสสาสะหะโอทาตะคันหาปามโมขาอาคูเทวาวิจักขนาสทธามตาหะราคชามิสกาจยะสาสินโนทานยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสติเทเซเตททาเสเตทสะ ากายาสัพเพอนันตาวานิโนอิทิมนโตชุ่มมันโต,ว,นตว,วัฒนาวันโตยะสัสีโนโมทามานาอภิกามูพิคูนางสามิติงว่านางเกมิตาเกมิยาตุสิตายามากัตกาจายสิโสสิโนสัมพิกตาลามะเสถาโชตินามาจาสาหวานามานิม,มานารติโนอากู อาทาคูปิรานิมิตาทะเสเตจัทะสถากายาสัพเพนานันตะวัตน,นิโนอิทิมันโตชุมันโตวัฒนะวันโต,ววนตยะสัสสีโนโมทะมานาอภิกรมุงพิคุนางสามิติงว่านั สเทเทเทวานิกายาสเภนานันตาวานิโนนามันวะเยนะอาคันชุมเยสัตเนสัิสาสะหะปาวุธชาติมักคีลังโอนะโอระติน,นะมะนาสวังทิเคโมคะตะรังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรม,มาปาระมโะตจตกบุตตา,า,าอภินมโตสหสันนังปุมาโรติสโจสจะโสปาคะสม,มิติงวันังสหสัสสพรมะโลกานังมหาพรมาทิติจักทติสุป,ปันสุปปันโนชุติมันโตพระสมากาโยยสัสสิโสทัเสถะ อิสระอาคูปัจเจกะวะสะวัติโนเตสะจะมันะโตอาคาหาริโตปะริวาริโตเตจะสัมเพอ,อภิกันเตส,สินเทเทเวสััพมะเกมาราเสนาอภิกกามิปัจจกจกันหัจักกันหัสสะมันทิยัง เอเเอะคันหะธะมัทธะธะราเคนะพันธะมัตถุโวสมันตาปาริวาเรนะเรธะมาโวมุจจิธะโกจินังอิติตันธถะมหาเสโนกันหาเสนังอาเปสักิิ ปานีนาปละมาห e ah, ัจจะสรังกตวานะเพระวังยะถาปาวุสโกเมนเมโมธนะยันโตสวิชุโกตทาโสปจุทาวุติสังกุโทอาศยังวเสตัจจะสับพังอภิยัญยา วักวะว,ะวะัขิตวานะจะขุมาตะโตมายะมามันต่ยำยตย,ยิสัทธาสาวเกศาสเสนระเตมาระเสนาอภิกานตาเตวิชาณธาะพิขโวเตะจะอตัมปะมะกรุงสุตวาพุทธศาสาสนัง วีตะราเคหิปะกามุงเนสังโลมมปิอัญชะยุงสเพวิชิตะสังคามาพิยาตีตายะสัตสิโนโมทันติสหะกูเตหิสาวกาเตเชชะเนสุตาติ